กราบสวัสดีครับผมและแล้ววันนี้ที่รอคอยก็มาถึงกันสักทีนะฮะ ก็คือ Action and Stuff ขายแล้วในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ทอง ก็เป็นไปตามที่คาดนะฮะ เดี๋ยวเรากดซื้อ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างฮะ ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ โอเค พอเราเริ่มกันมาแล้ว ให้เรากดไปที่ตั้งค่าฮะ พอเราเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนไปที่ข้างล่างสุดฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้ Resource Pack แล้วก็ให้เรากดไปที่แพ็คของฉัน อ่า แล้วก็กดเปิดใช้ Action and Stuff ฮะ โอเค เท่านี้ก็เป็นการเปิดใช้แล้ว แต่เรายังสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับผม ก็คืออันนี้ฮะ คือเขาจะมีให้เลือก สาม โหมดที่เคยผมที่ผมเคยแบบประกาศไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ ก็คือมีให้เลือก สาม โหมด ก็คือโหมดที่เป็น Animation กับ Texture Pack ของ Action and Stuff เอง ก็คือ เอ็กซ์ สิบหก นะฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น X X สามสิบสอง X สามสิบสอง ก็คือ Animation บวก Texture Pack เดิมๆของเกมนะฮะ แล้วก็แบบที่ สาม คือ Texture Pack อื่นๆ ก็คือที่เราโหลดไปจากข้างนอกอะฮะ เราสามารถใช้คู่กับ Animation ตัวนี้ได้โดยการเปิดโหมด หกสิบสี่ บิต ก็คือโหมด Custom ฮะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดโหมด Custom ให้ดูนะ เปิดโหมด Custom แล้วเราก็ไปหา Texture Pack อื่นๆฮะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาก่อนนะ Texture Pack อื่นๆ อ่ะ ผมใช้อันนี้แล้วกัน Pixel Play ผมก็กดเปิดใช้ อ่า อันนี้ผมยังไม่ได้ Download นะ ก็ Download ให้ดูสดๆ โอเค เท่านี้ก็จะเป็นการเปิดแล้ว คือเราจะใช้เป็น Texture ของ Pixel Play แทน Action and Stuff ฮะ ก็คือแต่ต้องเปลี่ยนโหมดด้วยนะ อย่าลืมเปลี่ยนโหมดเป็น หกสิบสี่ บิต แล้วก็ปกติถ้าใครเปิดไว้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ Texture Pack อื่นๆ ก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหม ให้เลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดด้วยนะครับผม นี่ฮะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนสุด หรือจริงๆมันก็ข้างล่างได้แหละ เดี๋ยวผมลองไปดูกัน อ่า นี่ฮะ Texture จะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ให้เรากดสร้าง เฮ้ย แต่ Texture มันบั๊กหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองปรับขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ข้างบน โอเค เลื่อนขึ้นไปข้างบนดู ไม่รู้ว่ามันบั๊กเพราะอะไรหรือเปล่า อ่ะ แสดงว่าเป็นที่ skin แหละ ไม่ได้เป็นที่ Action and Stuff นะ โอเค กดสร้างโลก แต่ผมเปิดเป็นโหมดสร้างสรรค์แล้วก็สงบแล้วกัน เอ้ย อ่ะ แบบนี้แล้วกัน แล้วก็ปิดผู้เล่นหลายคน อันนี้เดี๋ยวมีคนจอยเข้ามาฮะ แล้วก็เปิดสูตร ถ้าใครอยากเล่นแบบเก็บ achievement ปิดสูตร แล้วก็เปิดเอาชีวิตรอด เห็นไหม ตรงนี้เขาจะมีขึ้นบอกอยู่ว่า ไอเขาเรียกว่าไงอะว่าสามารถเก็บ achievement ได้ไหม ก็คือถ้าไม่ขึ้นก็เก็บได้ฮะ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้เมื่อไหร่ก็คือเก็บไม่ได้นะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน วิธีการสังเกตก็คือสังเกตตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดสูตรหน่อยนะ ไป โอเค สิ่งมีชีวิตเกิดได้ แล้วก็สภาพอากาศคงที่ อ่ะ ปรับเป็นกลางวันตลอดด้วย อ่ะ แล้วก็สร้างโลกกัน อ่า นี่ฮะ เห็นไหมว่า Animation จะเป็นของ Action and Stuff แต่ Texture เป็นของไอ้นั่นนะ Pixel Play เห็นปะ ก็คือเราสามารถใช้คู่กับ Texture อื่นได้ ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมปรับเป็นโหมด สามสิบสอง ให้ดูนะ ชแวบอันนี้คือ เอ็กซ์ สามสิบสอง นะฮะ เอ็กซ์ สามสิบสอง ที่อยู่ตรงช่องกลางนะฮะ อันนี้คือโหมดที่เป็น Texture เอ้ยเขาเรียกว่า Animation Action and Stuff แล้วก็ Texture Pack เดิมๆของเกมฮะ นี่เห็นไหม เราสามารถใช้คู่กับ Texture Pack เดิมๆของเกมได้ แจ่มมาก อันนี้ผมแฮปปี้สุดๆ เอาจริงๆแฮปปี้มาก ที่สามารถใช้กับ Texture เดิมๆของเกมได้ด้วยฮะ ก็คือปกติเวลาผมรีวิวอะไรอ่ะ ผมชอบใช้ Texture Pack เดิมๆของเกมฮะ แต่เห็นไหม เราสามารถใช้คู่กันได้เลย แล้วก็ Animation ก็ยังอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น เอ็กซ์ สิบหก เดี๋ยวพาไปดู เอ็กซ์ สิบหก กันชแวบอันนี้คือ เอ็กซ์ สิบหก นะฮะ นี่ เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ สิบหก คือ Animation ของ Action and Stuff และก็ Texture ของ Action and Stuff เองฮะ นี่คือ เอ็กซ์ สิบหก ฮะ ค่าเดิมๆของเขา อ่าเขามีเขามี Texture ของตัวเองด้วยนะ นี่ อันนี้คือ Texture ของเขาฮะ เออดูดีอยู่นะ Texture ของเขาก็ไม่ได้แย่นะ มีเปลี่ยนพวกชุดด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า อันนี้คือพวกชุด ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย เขาเปลี่ยนชุดเกราะด้วย อืม เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ อ่า มี โอ้ มีท่าใส่ชุดด้วยแฮะ เออ เจ๋งอะ ตึ๊บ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 ดูดิ เออใช้ได้เลยฮะ ชุดเกราะก็เท่อยู่นะ โอเค แต่ไม่ค่อยเข้ากับเกมเท่าไหร่ ผมชินกับไอ้นี่ด้วยมั้ง ผมรู้สึกว่าผมชินกับ texture เดิมๆของเกมอะ ก็เลยพอมาเจอ texture อื่นก็เลยรู้สึกแปลกตานิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่โอ้ แต่ไม่ไม่มีแสงสว่างตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวผมขอปรับเวลาเป็นกลางคืนให้ดู อุ๊ย ผมลืมไปว่าผมไอ้นี่ไว้อยู่นี่หว่า ผมปิดไอ้ปรับเวลาไว้ โอเค แล้วก็ปรับเวลา เป็นกลางคืน นี่ฮะ คือมันไม่มีแสงสว่างนะ ไอ้โคมไฟนี่มันเป็นแค่อันนี้เฉยๆ คือแนะนำให้เอาไปใช้กับพวก เขาเรียกว่าไงอะ แอดออนตัวอื่น น่าจะดีกว่า อันนี้คือเป็นแค่เอฟเฟกต์แอนิเมชันเท่านั้นฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอปรับเป็นเวลาเช้าเหมือนเดิม โอเค นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแถวหมู่บ้านกัน แถวนี้มีหมู่บ้านไหมอะ อู้นู่นนู่นนู่น โอ้โห อะไรครับเนี่ย เจอประตูอยู่ตรงนี้เลยฮะ ข้างหมู่บ้านเลย อุ้ย หมู่บ้านสวยจังฮะ โอ้ เดี๋ยวไปดูพวกแอนิเมชันกัน นี่ฮะ เอ้ย เจ๋งอะ นี่ เอ็น พี ซี มีแอนิเมชันหมดเลย โอ้ ดีอะ เท็กเจอร์เขาดูสวยอะ เท็กเจอร์เขาดูสวยเหมือนกันนะ เท็กเจอร์เขาใส่ใจอยู่ ดูดิ เออ สวยอะ สวยสวยสวย โอเคฮะ เดี๋ยวพาไปดูพวกอาวุธละกันนะ พวกอาวุธแบบพวกดาบ พวกขวานอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่พวกขวานดาบ แล้วก็อะไรอีกนะ นี่นี่นี่พวก แล้วก็นี่ จอบ แล้วก็อันไหนอีก นี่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  โอเค นี่ฮะ พวกกับจอบ เดี๋ยวพาไปดูแอนิเมชันกัน นี่ เฮ้ย นี่เขามีแอนิเมชันขุดด้วย โจ๊ะ โจ๊ะ นี่ แล้วก็จอบ โจ๊ะ อ่า มีแอนิเมชันใช้จอบด้วย แล้วก็ พวก เดี๋ยวผมขอปิด game mode หน่อยนะ game mode เฮ้ย มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็เห็นแอนิเมชันนะฮะ ดูดิ โจะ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  ขวาน เฮ้ย ขวานเป็นท่าทุบไม้ นี่ เฮ้ย เจ๋ง นี่ฮะ เดี๋ยวไปเดินผ่านสิ เดี๋ยวก็โดนตีหรอก นี่ฮะ มีท่าทุบไม้ โจะโจะโจะ โจะอ่า แล้วก็ดาบ อืม ลองกับตัวไหนดี อ่ะ มานี่แล้วกัน หนูทดลอง นี่ นี่ ชอชอชออุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ มีหมุนตัวด้วยเหรอ เมื่อกี้นี้มีหมุนตัว เออ เดี๋ยวผมขอเรียกซอมบี้หน่อยนะ ซอมบี้ summon อ่ะ แล้วก็ นี่ โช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  เฮ้ย เท่อะแอนิเมชันเท่มาก เออ แล้วถ้าเราอยู่ในมุมมองนี้ เราเห็นแอนิเมชันอยู่ไหมนะ เฮ้ย อี พี เฮ้ย ดู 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 อี พี ที่ลอยดิ เจ๋งมาก แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเรียกซอมบี้ใหม่ เฮ้ย ในนี้ก็เห็นแอนิเมชันท่าตีใหม่ด้วย อู้ เจ๋งอะ นี่ ท่าตัดไม้ โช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  ท่าขุด นี่ ท่าขุด แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูชัด เออ เจ๋ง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  แล้วก็เดี๋ยว เฮ้ย บนไดมีไหมอะ บนได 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 อยู่ไหนนะ อ่ะ นี่นี่นี่ บนได โอเค บนได โป๊ะ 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 นี่ฮะ อุ้ย ลืมให้ดูข้างนอกสิ นี่นี่นี่ นี่มีท่าปีน เออชอ เฮ้ย เจ๋งอะ เท่มาก นี่กระโดด แล้วก็มีอะไรอีกอะที่อยากดูกันก็น่าจะพวกแบบม็อบแต่ม็อบก็เปลี่ยนหมดทุกตัวอยู่แล้วนะเขาเปลี่ยนหมดทุกตัว ผมขอเรียกคร่าวๆแล้วกัน นี่นี่นี่อาจจะไม่ได้ให้ดูหมดนะ เพราะว่ามันมันเยอะอะนี่เฮ้ยมีลูกกระตาแบบไอ้นี่ด้วยนะนี่วัว แล้วก็หมูเนี่ยมีท่าแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะเออเจ๋งอ่ะนี่แกะนี่ตีตูดเขาให้นี่นี่หมาป่าไล่แกะดูดิโอ้หมีขั้วโลกแล้วก็แมวป่านี่ฮะโอ้มีแอนิเมชันหมดเลยฮะเห็นปะก็คือมันมีแอนิเมชันทุกตัวเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นดีกว่านะนอกจากแอนิเมชันตัวละคร เอ็น พี ซี อะไรเงี้ยคือเขาก็มีหมดอ่ะเฮ้ยแล้วถ้าเราเรียกซอมบี้ล่ะเดี๋ยวขอดูหน้า เอ็น พี ซี ตอนอันนี้นี่เฮ้ยมีหน้าตกใจด้วยเออตาเหลือกเออตาเหลือกเฮ้ยเดี๋ยวนะลงน้ำแล้วมีน้ำกระจายด้วยนะฮะขอหยิบดาบมาช่วยก่อนโอ้จอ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 นี่นี่นี่มีน้ำกระจายเฮ้ยน้ำสีบั๊กหรือเปล่านะทำไมมันเห็นเป็นสีดำอ่ะอาจจะบั๊กนะสีน้ำเนี่ยน่าจะเป็นบั๊กหรือไม่ก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของเขาอยู่แล้วอะเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันเป็นสีดำโอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูอะไรอีกดีอะอืมเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วก็ปีกบินใช่ไหมหุ้ยมีหมุนด้วยนะเมื่อกี้นี้มีหมุนตัวด้วยไหนดูค้อนสิเอออุ้ยเท่จังอะเมื่อกี้นี้เห็นปะคือง้างง้างแบบง้างมาแต่ไกลอะโถโอ้แต่ตียากแป๊บนึงขอดูแบบข้างในดีกว่าเฮ้ยตรงนี้ก็เห็นง้างเหรอเมื่อกี้เนี้ยเห็นง้างเหมือนกันนะปึ้งอุ้ยเจ๋งอะผมไม่คิดว่าค้อนใหม่จะมีท่าง้างด้วยแล้วก็เดี๋ยวใส่ปีกแล้วก็ไปบินดูรอบๆหน่อยพุอยู่ไหนอะพุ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 อยู่ไหนผมลืมไม่ได้ใช้นานอันนี้นี่นี่จริงๆหน้าตาเขาเปลี่ยนไปด้วยนะโอเคแล้วก็ปิด game mode อ่าแล้วก็ผมใส่ปีกไปยังเอ้าผมลืมใส่ปีกปาติโทนี่ฮะปีก โอ้ หน้าตาปีก นี่ <laughs> มีท่าบินแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปว่ายน้ำกันหน่อย ปึ๊บ นี่ฮะ มีท่าว่ายน้ำ อู้ เจ๋งอะ นี่ฮะ เป็นท่าว่ายน้ำ เป็นท่าว่ายน้ำ เฮ้ย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน อ้า เกือบตาย <laughs> โอเค เออ เจ๋งอะ เจ๋ง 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 สมกับที่รอฮะ คือผมรู้สึกแฮปปี้นะ แล้วมีอะไรอีกมั่งอะ เดี๋ยว อืม ม้าเหรอ ม้า ม้า ขี่ม้ากันดีกว่า ม้า อา ม้า แล้วก็แครอท นี่ฮะ โอเค ติดแล้ว แล้วก็อานอยู่ไหนซิ แน่ นี่ อาน โอเค อืม มี Animation ทุกอย่างนะฮะ ก็คือครบนั่นแหละ อืม ครบทุกอย่างเลย แล้วก็ชาวบ้าน ชาวบ้าน ชาวบ้าน ซื้อขาย เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี แลกเปลี่ยน เอ็น พี ซี แลกเปลี่ยนมันชื่ออะไรนะ ผมก็ลืมไปแล้ว อ่า นี่ นี่ นี่พ่อค้า อ๋อ ชื่อภาษาไทยเป็นพ่อค้าเร่ร่อนนะ อ่า นี่หน้าตา แล้วก็ เรียกซอมบี้ อุ้ย มีแตกตื่น มีท่ายกน้ำกินด้วยนะ โอเค มีท่ายกน้ำดื่มด้วย อ้าว ไปไหนแล้ว ซอมบี้อ่ะ ซอมบี้หาย หยิบซอมบี้มาแป๊บ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหนอ่ะ เอาหนีไปไหนละ อ้าว ซอมบี้หายไปแล้ว <laughs> หนีไปเฉยเลยอะ โอเค เออ ท่ากิน ท่ากิน เมื่อกี้นี้ เห็น เอ็น พี ซี กินแล้วนึกขึ้นได้ มีท่ากินด้วยนี่ ไหนดูซิท่าดื่มน้ำ ท่าดื่มยา อ่ะ ยาฟื้นฟู โอ้ย อันนี้ยาปลา นี่ เอ้ย มีท่าปลาด้วยนะ โจโจโจ โอ้ ยกซด <laughs> ยกซด ยกซด โอเค มีอะไรอีกอะ มี อ่ะ พวกอาหาร อาหาร อ่ะ เนื้อ แงบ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  เออ มี Animation ตอนกิน แล้วถ้าเราอยู่ในมุมมองนี้ล่ะ ในมุมมองนี้ไม่ค่อยต่างนะ นี่ฮะ แต่ถ้าเป็นท่ายกดื่มล่ะ ยกดื่ม ยกดื่ม อ่ะ ยกดื่ม แงบ เฮ้ย เห็นท่ายกดื่มอยู่ เออ เจ๋ง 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 เออ golem ไปไหนอะ อ่า นี่ golem golem โอ้เขาให้เฮ้ย มีขมวดคิ้วด้วยฮะเมื่อกี้เนี่ย เออ เจ๋งอยู่นะ เวกเตอร์ เวก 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยน Animation เป็นถือดาบอย่างนี้เลย เอาแล้ว งัดกันแล้ว งัดกันแล้ว อ้าว ตายเลย ธรรมดาที่ไหน ดูอะไรอีกอะ Warden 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 โอเค งัดกับ golem ไป งัดกับ golem โช อุ้ย golem ตาย golem ตาย เอาเลย งัดกันเลย งัดกันเลย อุ้ย เอา golem ลง เอา golem อะลุมแล้ว เอาไม่ลงอะโอ้โหกว่าจะเอาลง ตายไปหลายตัวอยู่นะ golem โอเค เอาอะไรมาต่อดีอะเออ อันนี้ เออ summon แล้วก็นี่ฮะ นี่ งัดกันเลย งัดกันเลย โอ้ โอ้อันนี้ตายง่ายกว่า Warden เยอะเลยฮะ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เจ๋งฮะ เจ๋งเจ๋ง อันนี้ผม happy สุดๆเลยฮะ happy ตรงที่ว่านั่นแหละ อย่างที่บอกอะ คือเขาสามารถใช้กับ texture เดิมๆของเกมก็ได้ ใช้กับ texture ของคนอื่นก็ได้ ใช้กับ texture ของตัวเองก็ได้ ก็คือแบบ คือมันครบแล้วฮะ เออ แถมอีกเรื่องนึง อีกเรื่องนึง ลืมพูด คือเขามี skin ด้วยนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย เขามี skin ไหมอะ ถ้าอยากได้ skin กบ นี่ฮะ เขามีอยู่ เดี๋ยวผมลบให้ดูนะ ให้เรากดสร้างตัวละคร แล้วเลือกไปที่ skin แบบคลาสสิก แล้วก็กดสร้าง skin นี่ฮะ ไม่ใช่ข้างบนนะ ข้างบนนี้เป็นตัวละครแบบแต่งเอง ให้เรากดไปที่ classic skin กดสร้าง โอเค พอเรากดสร้างเสร็จแล้ว รอสักครู่ อ่า พอเราเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนลงไปอะ skin ผมเยอะอะ มันก็เลยต้องเลื่อนยาวหน่อยฮะ เนี่ย เลื่อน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 ลงไป นี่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 เจอแล้ว อยู่นี่ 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 นี่ครับ อันนี้คือ skin ที่เขาแถมมาให้นะ ก็คือจากน้องกบกลายเป็น ปกติแล้ว <laughs> นี่ฮะ แล้วก็ skin เหมือนคนเหมือง แล้วก็ skin อะโวคาโด โอ้อะโวคาโดมาไงเนี่ย แล้วก็ผึ้ง แล้วก็ Axolotl แล้วก็เหมือนตัวละครกบชายไปแล้วฮะ นี่ และเราก็สามารถใส่ผ้าคลุมคู่กันได้ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากใส่คู่กับผ้าคลุมนะ นี่ใส่ได้ อ่า แล้วก็นี่ฮะ เป็น skin อย่างนี้ เออ แล้วก็จากที่ผมสังเกตอาจจะเป็นข้อเสียแบบเล็กๆก็ได้นะ คือ skin เนี่ย สังเกตอะไรไหมฮะ Animation ไม่ทำงานนะฮะ เห็นปะก็คือถ้าใครดูผมบ่อยๆอ่ะ จะเห็นใช่ไหมฮะว่าหูกระต่ายมันกระดิกด้วยนะ แต่อันนี้คืออย่างที่เห็นเลยฮะ เอฟเฟกต์มันหยุดนิ่ง ก็คือมันอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆอ่ะ แต่ข้อดีก็คือมันใช้ skin แต่งตัวได้นั่นแหละฮะ แต่ก็คือเอฟเฟกต์ไม่ทำงาน ก็อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆฮะ โอเคผมสำหรับ Action and Stuff ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย